ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์แหล่งรวมข้อมูลยานยนต์และยานเกราะจากทั่วทุกมุมโลก ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดยานรบที่หลายคนอาจเคยเห็นผ่านภาพถ่ายหรือสารคดี แต่ยังไม่เคยรู้รายละเอียดเชิงลึกกันมาก่อน และวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถถังที่มีชื่อเสียงและมีเอกลักษณ์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือ T95 Doom Turtle หรือที่บางคนเรียกว่า T ยี่สิบแปด Super Heavy แทงยานเกราะที่ถูกออกแบบมาให้สามารถฝ่าแนวป้องกันของศัตรูได้อย่างมั่นใจ ด้วยการป้องกันระดับสุดโหดและพลังทำลายล้างมหาศาล T เก้าสิบห้า Doom Turtle มีจุดกำเนิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยสหรัฐอเมริกาต้องการสร้างรถถังหนักเป็นพิเศษเพื่อใช้โจมตีป้อมปราการและแนวป้องกันที่แข็งแกร่งอย่าง ซีเอฟรีดไลน์ในเยอรมนีตัวรถมีน้ำหนักมหาศาลถึงประมาณ เก้าสิบห้า ตันซึ่งเป็นที่มาของรหัส T เก้าสิบห้า และรูปร่างด้านหน้าที่ลาดต่ำคล้ายกระดองเต่า จึงได้สมญานามว่า Doom Turtle หรือเต่านรกการออกแบบนี้มุ่งเน้นไปที่เกราะป้องกันเป็นหลักเกราะด้านหน้ามีความหนามากกว่า สามร้อย มิลลิเมตร สามารถป้องกันกระสุนปืนใหญ่ได้แทบทุกชนิดในยุคนั้น อาวุธหลักของ T เก้าสิบห้า คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร ที ห้า อี หนึ่ง ซึ่งมีพลังทะลุทะลวงสูง และสามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือยานเกราะศัตรูได้อย่างราบคาบ การยิงแต่ละครั้งสร้างแรงกระแทกและความเสียหายอย่างรุนแรง แต่เนื่องจากขนาดกระสุนและน้ำหนักรวมของตัวรถทำให้การเคลื่อนที่ของ T เก้าสิบห้า ช้ามากความเร็วสูงสุดเพียงประมาณ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งช้ากว่าการเดินของทหารบางนายเสียอีก จุดนี้เองที่ทำให้มันถูกมองว่าเหมาะกับการรบเชิงป้องกันหรือบุกทำลายแนวป้องกันที่ตายตัว มากกว่าการเคลื่อนที่ในสมรภูมิแบบรวดเร็ว แม้ความเร็วจะเป็นข้อจำกัดแต่ความทนทานของ T เก้าสิบห้า ก็แทบจะไร้เทียมทานในยุคนั้นหากอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมรถถังนี้แทบจะไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยอาวุธทั่วไปของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างแบบโครงคู่ที่ช่วยกระจายน้ำหนักได้ดีขึ้นทำให้สามารถเคลื่อนที่บนพื้นไม่เรียบได้ดีกว่าที่หลายคนคาดคิด ถึงอย่างนั้นก็ตามความใหญ่โตของมันก็ทำให้เป็นเป้าหมายที่มองเห็นได้ชัดและต้องใช้การวางแผนการรบอย่างรอบคอบ โครงการ T เก้าสิบห้า มีการสร้างต้นแบบเพียงไม่กี่คัน และในที่สุดก็ถูกยกเลิกหลังจากสงครามสิ้นสุด เนื่องจากไม่สอดคล้องกับยุทธวิธีสมัยใหม่ที่เน้นความเร็วและความคล่องตัวมากขึ้น ปัจจุบันเหลือเพียงรถต้นแบบที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ เช่นที่ฟอร์ตเบนนิงและอเบอร์ดีนพรอฟวิ่งกราวในสหรัฐอเมริกา ซึ่งกลายเป็นของล้ำค่าทางประวัติศาสตร์ที่ดึงดูดผู้สนใจด้านยานเกราะจากทั่วโลก ในด้านมูลค่าเนื่องจาก T95 เป็นรถต้นแบบและไม่ถูกผลิตจำนวนมาก ทำให้ไม่มีราคาจำหน่ายในเชิงพาณิชย์เหมือนรถถังทั่วไป หากจะประเมินในเชิงสะสมคุณค่าของมันอาจสูงถึงหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพและความสมบูรณ์ของชิ้นส่วน ปัจจุบันรถคันจริงอยู่ในครอบครองของรัฐบาลและพิพิธภัณฑ์ จึงไม่สามารถซื้อขายได้อย่างอิสระ แต่ถ้าพูดถึงในแง่การจำลองในเกมหรือโมเดลสะสม ราคาก็มีตั้งแต่หลักพันบาทไปจนถึงหลักหมื่นบาทขึ้นอยู่กับรายละเอียดและความหายาก แม้ว่า T95 Doom Turtle จะไม่ได้เข้าสู่สายการผลิตหรือใช้งานในสนามรบจริงอย่างแพร่หลาย แต่เรื่องราวและการออกแบบของมันยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆยานเกราะและนักออกแบบยุทโธปกรณ์ทั่วโลก รถถังคันนี้แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์และความพยายามของวิศวกรยุคสงครามโลกในการสร้างยานเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในเวลานั้น นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของวงการรถถังที่น่าจดจำ ทั้งในด้านพลังป้องกันความหายากและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครหากคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์และยานเกราะจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า I see you next video.